นี่เกมเตือนคลิปนี้ไม่มีสาระอะไรเลยเปิดดูเพื่อความสนุกนะครับผมเนี่ย สวัสดีครับอยู่กับผมสามศูนย์สาม อี เอ็กซ์ นะครับผม วันนี้เอ่อ คำเตือนที่บอกว่าไม่มีสาระก็คือคลิปนี้ไม่มีสาระนะครับผม วันนี้ครับ หลังจากที่ พับ จี เมล เนี่ยได้ขอร้องนะ ให้เรา ให้บอกประวัติให้ชาวเกมเมอร์และชาวท่านผู้ชมให้ได้รู้กันนะว่านิสัยของไอเฮียBen channel มันเป็นยังไง นะครับผม อันดับแรกเลยนิสัยจังไรกวนตีนชอบแกล้งเพื่อน ชอบทำนู่นทำนี่เพื่อน เจ็บ ชอบด่าพับ จี เมล เอ้ยคอมโบซีกับผม สามศูนย์สาม อี เอ็กซ์ นะสองมันมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อฟ้าแล้วเขาก็มันทำ channel ไอ้กันแคสติ้งเกมเมอร์ไม่ชอบฟ้านะโอเค ฟ้ามันก็ชอบนิสัยจังไรมันเป็นทุกอย่างนะและสามตังตัง channel ห่วยก็ห่วยมันยังไปกด sub สี่กวนตีนห้า ตอนเรียนปั้นแม่งชอบบ่นกูหกเล่น Attack on Titan กาก กากมากสองคนเนี้ย เจ็ดโหลดนะครับมดปืนไม่เป็นนะฮะ นะฮะสุดต่างๆก็แค่เนี้ย อืม แปดตรงตัง channel แม่งหน้าตาขี้เหร่เก้าเรียนไม่เก่งสิบชอบพูดคำหยาบสิบเอ็ดชอบด่าคนอื่นสิบสอง นี่ข้อที่อะไรสิบสองเอ่อไม่เป็นมิตรกับคนอื่นมากสิบสามชอบแกล้งผมสิบสี่ชอบแกล้ง ชอบแกล้งทีมงานเดียล็อกหรือ พี่ก้า สิบห้าชอบแกล้งคอมโบซี โอเค อ่ะเดี๋ยวผมก็จะบอกข่าวร้ายแย่ๆนะครับผม คือ ทีมงานผมอะพี่ดิษอะไอคนที่มาเล่นกับเราใน วิดีโอเทปชุดหนึ่งอะที่ผมทำขึ้นมาว่าที่ผมเขียนไว้ว่า แจกข้าวกับเพื่อนชาวเกมเมอร์นะ นั่นแหละอันนั้นพบที่มันเป็นคนเขียนนะผม โอเค แต่พี่ดิษอะ เขาลาออกไปแล้วนะครับผมลาออกไปเนี่ย ก็คือแสดงความเสียใจ ให้แก่ ท่านผู้ชมที่ชอบดูพี่เขาเล่นตลกด้วยนะแต่นกเกมเมอร์กลับมาแน่นอนกลับมาสร้างความฮาและความสนุกให้ทุกคนแน่นอนนะ แต่ก็โอเค ก็คือถ้าใครอยากให้ผมสอนโหลด จี ที เอ V ในมือถือก็คอมเมนต์บอกกันได้นะฮะแล้วถ้าอยากให้สอนโหลด Outlast นะครับกับ Ghost Rider นะครับ แล้วก็เกมอื่นๆเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผม Resident Evil เจ็ดผมก็สอนได้นะ ผมไปแฮ็กมาจากในคอมแล้วเรียบร้อยลง iPad ผม ก็คือถ้าใครยังไม่เห็น iPad ผมเนี่ยก็เครื่องสีดำนะ แล้วผมจะสอนโหลด Minecraft mod ปืนนะครับผม หรือ add-on นั่นเองนะ โอเค แล้วข่าวดีๆครับ ตอนนี้ผมมีเกมบูลลี่แล้วนะครับผม ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ ก็ขอไป เขียนคอมเมนต์ด่า ต่างๆ channel กับBen channel ก่อนนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า มีต่อแน่นอนนะครับผมสำหรับการด่านี้มันจะไม่จบแค่นี้นะครับช่วงนี้ลากันไปก่อน อย่าลืมนะคลิปนี้ไม่มีสาระ โอเคนะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ มันกดได้ติดอยู่วะ มันกดไม่ติด โอเค บาย